ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ มาอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ที่ลงคลิปไปรอบที่แล้วนะครับ เพื่อนๆที่มาหว่าน ปุ๋ยแล้วก็ทำการ เก็บปูนานะครับเพื่อนๆ ผ่านไปสักเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ผมจะมาหว่านรอบที่2นะครับเพื่อนๆเพราะว่า รู้สึกว่า จะหว่านไม่ทั่วนะครับหว่านไม่ทั่วถึงนะครับ บางจุดก็เขียวไปแล้วบางจุดยังเหลืองๆเหมือนเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงระยะห่างกันอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่กับใต้ร่มสแกนะครับเพื่อนๆใต้ร่มสแกไม่แกครับพี่น้องนะครับ ไม้สแกนะครับ ทำไมวันนี้ผมถึงพูด ถึงต้นสแกนะครับเพื่อนๆมันมีครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นต้นสแกนะครับ อาจจะย้อนแสงทั้งนิดนึงตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นใบสแกนั่นเองนะครับ เป็นต้นสแกเป็นต้นไม้เนื้อแข็งที่มีหนามรอบตัวนะครับ ทีนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ นะครับ โอ้ยหมดพี่น้อง นะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรบ้าง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม นะครับ อันนี้อาจจะย้อนแสงนะครับ เพื่อนๆย้อนแสง นะครับ เพื่อนๆเห็นตัวอะไรบ้าง ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็น นะครับ เดี๋ยวไปดู นะครับ ข้างบน โอ้ยมดกัดพี่น้อง อันนี้ แมลงกว่างนะครับเพื่อนๆแมลงกว่างนะครับ ตัวใหญ่โน่นโค้งใหญ่อยู่ข้างบนโน่นนะครับ ตัวโค้งใหญ่อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวขากลับ ผมจะเอาไปให้ลูกนะครับ ไม่รู้จะบินหนีหรือเปล่า นะครับ โน่นอยู่ข้างบนโน่นนะครับ ซูมได้ไหม ผมจะซูมก่อนแล้วกัน นะครับ เพราะว่า ซูมไปแล้วกล้องไม่โฟกัสครับ แมลงกว่าง โอ้ดีเลยครับกำลังไต่ออกมาหาผมนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันย้อนแสงไง นะครับไอตัวโค้งใหญ่นะครับ มานี่มานี่ ไหนๆก็มองมาแล้วเก็บจับไว้ก่อนแล้วกัน นี่ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวโครงใหญ่ นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างบนก็คงเป็นเฉพาะตัวเมียนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่หักไม้ไม้เขาเกาะก่อนนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างบนเป็นตัวเมียนะครับ นี่นะครับผม
ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือแมลงกว่างหรือว่าด้วงกว่างนะครับเพื่อนๆนะครับบ้านผมแม่เอิญแมงกุดจีข้ามครับพี่น้องนะครับ แมลงตัวนี้นะครับถ้าเขายาวตัวใหญ่นี่ก็ เลี้ยงขายได้นะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งอีกธุรกิจหนึ่ง นะครับสามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน นะครับ แมงกว่างตัวนี้จะอยู่ตามต้นสะแกนะครับเพื่อนๆอยู่ตามต้นสะแก นะครับต้นไม้แก่เฮ้านี่แหละครับไม้แก่ที่ว่าเอามาเผาทานไม้แก่นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวแบบนี้ด้วงกว่างนะครับอนาคตอาจจะไม่เห็นแล้วนะครับเอาบินไปแล้วพี่น้อง นะครับ แค่จับมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว นะครับ
ครับเพื่อนๆครับก็เดินไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับ ก็ต้องใส่ปุ๋ยให้ ครบถ้วนนะครับครบทุกสูตรนั่นแหละแต่ว่า ก็อย่างว่านะครับมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆมันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับเพราะว่า ระบบน้ำเทวดา นะครับระบบน้ำเทวดาเราไม่รู้ฝนจะมาเมื่อไหร่ นะครับตอนนี้ฝนมาช่วง จริงๆแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงในส่วนของ ช่วงแบบว่าข้าว กลมแล้วนะครับตั้งท้องกลมแล้วนะครับข้าวต้องท่วมหัวแล้ว นะครับแต่ เพิ่งมีน้ำนะครับเพื่อนๆก็เลย เพิ่งได้มาหว่านปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ นี่แหละนะครับก็เป็นข้อเสียของการทำนาแบบ ระบบน้ำเทวดานะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ ฝนมาอย่างแรงนะครับ นอน นะครับเดี๋ยวต้องปิดกล้องแล้วนะครับเก็บกล้องก่อน นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับก็อย่างที่เห็นบางจุดก็เขียว นะครับบางจุดก็ยังเหลืองอยู่นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับก็เป็นการดีนะครับ เป็นการดีที่เราจะได้ใส่ปุ๋ย2รอบรอบแรก รอบแรกก็เป็นการกระตุ้นนะครับรอบที่2ก็เป็นการเร่ง นะครับเพื่อนๆก็ ถือว่าโอเค นะครับเพื่อนๆถ้าได้ใส่2รอบ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เหมือนกันกับฉีดวัคซีนโควิดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆรอบแรก นะครับรอบแรกก็ เป็นการกระตุ้นรอบที่2ก็เป็นการ เร่งนะครับ คล้ายๆกับลักษณะแบบนั้นนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น เห็นไหมตรงกลางเขาจะเขียวๆนะครับอันนี้ย้อนแสงนะครับถ่ายไม่ได้ นะครับต้องถ่ายขาเดินกลับนะครับดู สภาพฟ้าฝนแล้วกัน นะครับเพื่อนๆเสียงฝนมาแล้ว นะครับ ต้องเดินไปถ่ายไปก็ต้องระวังลื่นตกคันนานะครับ คันนาก็เล็กๆนะครับ ตกคันนาแล้วก็กล้องตกน้ำก็เรียบร้อย นะครับรอบที่แล้วไปถ่ายบ่อปลาก็จมน้ำไป1ตัวนะครับ ฟังจากเสียงฝนครับเพื่อนๆนะครับมาอย่างแรงเลยนะครับเก็บกล้องก่อน นะครับ มาอย่างแรงเลย สงสัยกล้องจะเรียนกล้องจะเปียกแล้วมั้งครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆเราก็ตัดกลับมานะครับ รอบดึกนะครับหลังจากที่ไปทำการหว่านปุ๋ยมานะครับ เอาในบ่อก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือผมเอาแหนแดงนะครับ เอามาลงในบ่อนะครับเพื่อทดสอบดูว่านะครับ หอยจะกินแหนแดงไหม นะครับเพื่อนๆนะครับก็เอามาลงทั้ง บ่ออนุบาล1และก็บ่ออนุบาล2นั่นแหละนะครับทั้ง2บ่อเลยนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ในบ่อนะครับเพื่อนๆก็เห็น นะครับ ผมจะ มักจะเอาอาหารพืชสดหลายๆชนิดมาลงในบ่อรวมๆกันนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบว่านะครับ หอยจะเลือกกินอะไรในระหว่างพืชแต่ละชนิดนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ใบผงชูรส ใบผงชูรสบ้างละนะครับ ใบตำลึงบ้านใบตำลึงฝรั่งนะครับแหนแดงนะครับเพื่อนๆรวมไปถึง ผักกระเฉดผักบุ้งนะครับที่ผมเอามาลงในบ่อนะครับ นี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือใบผงชูรสนะครับ อ้าวนะครับหอยขึ้นมาเล่นไข่แล้วนะครับไข่จมน้ำไปก็หลายฟองนะครับต้องเก็บขึ้นนะครับ ก็นะครับรู้สึกว่าไข่ชุดนี้จะไม่ฟักนะครับเดือน7เดือน8นะครับ ผ่านมาตอนนี้ก็ เดือน9เดือน10เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ฟักเลยนะครับ ไข่อาจจะฟอนะครับสาเหตุที่ไข่ฟออาจจะมาจากเราหลอกล่อให้เขาผสมพันธุ์กันบ่อยเหลือเกิน นะครับ เทคนิคการหลอกล่อให้เขาผสมพันธุ์กันก็ปล่อยน้ำออกนะครับให้บ่อเกือบแห้งนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้ 2-3 วันก็เติมน้ำเข้าให้ท่วมบ่อนะครับเพื่อนๆก็ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับเอา นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับหนึ่งคลิปของผมอาจจะรวบรวมหลายๆอย่างเข้ามาหนึ่งในหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นหว่านปุ๋ยด้วยไปดูด้วงกว่างด้วยนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็มาจบที่หอยปังนะครับเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับเพื่อนๆ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องซ่อมมอไซค์ซ่อมรถซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็เข้าไป search ดูได้นะครับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับสำหรับช่องนี้หัดทำเกษตรยามว่างก็ จบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ